สูตรล้างอุจจาระตกค้างในลำไส้ ทำแล้วพุงยุบ ตัวเบาหวิวสุดๆ อุจจาระตกค้างเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด กินอาหารที่มีกากใยน้อย มีพยาธิ หรือเชื้อ ทำให้ระบบย่อยอาหารผิดปกติ หรือระบบดูดซึมเสีย เพราะพวกน้ำมันพืชจะเข้าไปเคลือบทำให้น้ำที่เราดื่มเข้าไปไม่หมุนเวียน เดี๋ยวนี้การดีท็อกซ์ลำไส้ไม่จำเป็นต้องไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เพราะเราก็สามารถดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยตัวเองได้ที่บ้านเลย ด้วยสูตรเครื่องดื่มดีท็อกซ์ลำไส้ ที่เราก็ทำเองได้ง่ายๆ แถมประหยัดสตางค์กว่าไปทำที่โรงพยาบาลเป็นไหนๆเลยค่ะ ลองทำติดต่อกันสัก3วัน ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้คุณถ่ายคล่อง พุงยุบ เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างมั่นใจ เพราะเมื่อพุงเรายุบแล้ว ใส่ชุดอะไรก็สวย และที่สำคัญผิวพรรณก็จะสดใสขึ้นด้วย สูตรที่1 โยเกิร์ต นมสด น้ำผึ้ง มะนาว ผสมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ1ถ้วย นมสดรสจืด 100% 1 กล่อง น้ำผึ้ง1ช้อนชา และน้ำมะนาวครึ่งลูก คนให้เข้ากับ ทั้งหมดและดื่มทันที ห้ามวางแช่ทิ้งไว้นะคะ ถ้าดื่มก่อน 7 โมงเช้าจะดีมากเลย สูตรนี้จะช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ได้ทำงาน เมื่อเราถ่ายคล่อง พุงก็ยุบตามไปด้วย ใส่ชุดไหนก็มั่นใจแล้ววันนี้ สูตรที่2 นมสด กล้วยน้ำว้า สูตรนี้เราใช้นมสด2กล่อง รวมก็ปริมาณประมาณ 500 มิลลิลิตร กินพร้อมกับกล้วยน้ำว้า2ผล หรือว่าเราจะเอาไปปั่นรวมกันแล้วดื่มก็ได้ ดื่มตอนท้องว่างหลังตื่น ดื่มก่อน 6 โมงเช้าได้ยิ่งดี เพราะเราจะได้ถ่ายก่อน 7 โมงเช้า สูตรนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ถ่ายออกมา แนะนำให้ทำติดต่อกันสัก3วัน จะช่วยให้เราขับถ่ายเป็นเวลาด้วยนะคะ สูตรที่3 น้ำเปล่า เม็ดแมงลัก สูตรนี้ง่ายๆเลย แค่เตรียมน้ำร้อน1แก้ว ใส่เม็ดแมงลัก2ช้อนชา รอ 30 นาที ให้เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่ก่อนแล้วก็ค่อยๆดื่ม สูตรนี้แนะนำให้ดื่มก่อนนอน เม็ดแมงลักจะมีใยอาหารสูง มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ จึงช่วยในการลากอุจจาระที่ตกค้าง อยู่ ออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็จะถ่ายคล่อง สบายพุง เบาตัวไปอีก สูตรที่ 4 น้ำเปล่า 1 ลิตร มะนาว 2 ลูก เกลือ 2 ช้อนชา ใครจะทำสูตรนี้แนะนำว่าให้ทำวันหยุดค่ะ เพราะทำสูตรนี้แล้วคุณจะถ่ายแบบไม่เป็นเวลาเลยล่ะ เตรียมน้ำเปล่า 1 ลิตร บีบน้ำมะนาว 2 และตามด้วยเกลือ 2 ช้อนชา เขย่าเขย่าให้เข้ากัน พยายามดื่มให้หมดภายใน 10-20 นาที พอดื่มหมดขวดแล้ว สักพักคุณก็จะรู้สึกปวดท้อง อยากเข้าห้องน้ำทันที สูตรนี้จะช่วยคุณถ่ายแบบหมดลำไส้จริงๆนะคะ เหมือนจะช่วยผลักของเก่าที่มีอยู่ออกมาจนหมดด้วย สบายพุงแน่นอน แต่สูตรนี้แนะนำให้ทำอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ ทำทุกวันก็คงไม่ไหว ขอบคุณ จากเพจนานาสาระเพื่อสุขภาพนะคะ